คุณผู้ชมคะเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะคะ
ค่ะ อืม
เชื่อว่าสาวๆก็อาจจะแบบเออลุ้นว่าเราจะได้ดอกไม้ไหมจะได้ช็อกโกแลตได้ของขวัญอะไรไหม
ใช่
แต่บ้านนี้นี่ไม่ต้องลุ้นนะเพราะว่าเขาเอาดอกไม้มาให้เลยอะ
ค่ะ อุ๊ย
คลิปนี้เนี่ยโอ้โหคนดูเป็นล้าน
อุ๊ย
อ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ
น่ารัก
น่ารักเนาะ
น่ารักอะ
โอ้ย
โอ้ หนุ่มหล่อ ผิวแทน
<laughs> ใช่
เออ คมเข้มนี่บอกเลย
ใช่
และเป็นคนโรแมนติกด้วย เอาดอกไม้มาให้ถึงที่แบบนี้พี่มิว
สเปคสาวๆ
ใช่
ดูไทยๆ ผิวแทนๆ
เออ
โรแมนติก
<chuckles>
เอาดอกไม้มาให้
น่ารัก
จะไม่รักได้ยังไง
ค่ะ ใช่ไหม <tsk> อยากจะเป็นสาวผู้โชคดีคนนั้นจังเลยอะ
แล้วนุชไม่ต้องรอวาเลนไทน์นึกอยากจะเอามาให้ก็จะเอามาให้ตามสะดวก
อืม อืม นี่ไง เออคิวมากอะ
นี่ หนึ่งจุดสอง ล้านวิวนะคะ คนเห็นก็คอมเมนต์กันเยอะเลย บอกว่าพ่อหนุ่มคนนี้เอาดอกไม้มาให้เจ้าของใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าแฟนของเจ้าของอ่ะ เตรียมดอกไม้ให้เจ้าของหรือยังในวันวาเลนไทน์
<chuckles>
ผมไม่ต้องแล้วแหละ
เออ
พอน้องมาเอาใจแทนแล้ว น่ารักเนาะ
น่ารักมากเลยอะ เนี่ย
แล้วแบบมาแบบหางกระดิกมาเลยอ่ะ
โอ้ เขารู้นะ เอาจริง ๆ เขารู้นะว่าเขาอะอยากจะมอบความรักให้กับเรา
อืม
แล้วต้องทำยังไงอะเขารู้
ใช
เขาน่ารัก่มาก
โถ เอ็นด
อืม เอ็นูดูมากเลยอะ อะ อันนี้นะคะก็เป็นคลิปที่เอามาน่ารัก
ค่ะ
ๆ และให้แบบ เอ่อ Pre Valentine ทุกคนได้แบบชุ่มฉ่ำใจ
ใช
คราวนี้จะพาไปดู
่
skill การเสิร์ฟน้ำแบบขั้นเทพนะ ไม่มีใครที่ไหนทำได้นอกจากคนนี้ไปดูกันค่ะ ยังไงล่ะ skill ขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยถือถาดน้ำไปด้วยแล้วน้ำไม่หกสักหยดนี่พี่มิว
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เก่งจริง
ดู
อันนี้ อันนี้เก่ง
อันนี้คือ skill นะ อันนี้คือทักษะนะคะทั้งในเรื่อง
อ่า น้ำกี่แก้วอ่ะ
น้ำตอนนี้เท่าที่เห็นคือ
สอง สองแก้วใช่ป่ะ
หนึ่งแก้วหรือสองแก้วซ้อนกัน
เหมือนสองแก้วสองแก้วด้วยอ่ะ
สองแก้วสองแก้วใช่แล้วแก้วคือไม่เขยื้อนไม่อะไรเลย น้ำไม่หกด้วยอ๋อ
แล้วพื้นก็ไม่ได้เรียบนะ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เด้งๆๆๆๆนะ
มอเตอร์ไซค์ใช่ แล้ว
แต่น้ำแบบ
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ถือถาดไปด้วยอ่า
เฮ้ย
skill ขั้นเทพไหมล่ะ บอกแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้นะคะ เนี่ยค่ะ คลิปนี้เป็นไวรัลคนดูเยอะมากๆ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ด้วยนะว่า ถ้าสอบใบขับขี่แบบใหม่เหรอคะ เออ skill นี้ต้องมีแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็บอกด้วยนะว่า โอ้โห แบบนี้มัน skill ชำนาญการพิเศษแล้วนะคะเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆ อืม
ที่ไหนนะพัทยา
ที่พัทยาค่ะ
อา
มีคอมเมนต์บอกมานะคะว่า only in พัทยาเท่านั้น นี
แล้ว
่
คนสั่งทำไมก็ต้องสั่งไกลแบบนั้นน่ะ ทำไมต้องสั่งแบบให้ใส่แก้วแบบพร้อมดื่มอย่างเงี้ยเหรอ
เขาอาจ อาจจะมีหลายหลายหน้าที่ต้องไปส่งของด้วยหรือเปล่า แล้วต้องไปเสิร์ฟน้ำด้วยเออ skill นี้
โอ๊ย แต่เอาจริงๆมันก็อันตรายเหมือนกันนะเวลาขี่รถจักรยานยนต์
อืม แอบอันตรายเหมือนกันนะใช่ก็ต้องขับขี่ด้วยความปลอดภัยแล้วก็ระมัดระวังกันนิดนึงอืม
อืมขี่มือเดียวมันอันตรายมากเลย
ใช่ค่ะ
อะ ได้อีกเนาะ ได้อีกสักคลิปหนึ่งเนาะ ใน TikTok นะคะ อุ๊ย คลิปนี้คนดูตั้ง ห้า ล้านวิวแน่
โอ้โห
ก็คือเพื่อนบอกว่าชอบคนทำอาหารเก่ง
ค่ะ
ก็เลยอะ เพื่อนชอบใช่ไหม เดี๋ยวทำให้
อืม
เอาลองดูเลย ไม่ธรรมดา
สวยงาม หมดเลยปลาหมึก
อร่อย
มันทอดมากรอบไหมอ่ะ
อืมกรอบเลย
อร่อยอ่ะ กินกัดไข่แดงกัดไข่แดงโชว์โชว์
กัดแล้วกัดแล้วเรียบร้อย
กัดแล้วเหรอ
แล้วตัดภาพมาคือเพื่อนกินอย่างเอร็ดอร่อย
โอ้โห skill นี้ ใช่แล้วเพื่อนเห็นเบื้องหลังการทำหรือเปล่า
เพื่อนน่าจะไม่เห็น ถ้าเห็นคงไม่กิน
<laughs> แต่ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเห็นแล้วค่ะ
เพื่อนเลยบอกโอ้ไม่น่า เราไม่ต้องเติมน้ำปลาเลย
โอ้มันอร่อยมาก
เออมันเค็มๆแบบรสชาติเค็มมันกำลังดีเลย
อืม
ไม่เติมน้ำปลาพริกไทยอย่างเดียวพอจบ
<laughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่นำมาฝากกัน้นะคะ
โอ ค่ะอ่ะ
อืม
หมดเวลาแล้ว
ใช่แล้วหมดเวลาแล้วนะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่กับ
ค่ะ
แซ่บ ทูเดย์ นะคะวันนี้ฝนกับพี่มิวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ